ตอนนี้เราถึงที่ไหนนะคะ
ที่โรงแรมนะคะ
เราอยู่ที่ลาเอนาตูนะคะ
เรามีชิงช้าให้นั่งสองตัว
เห็นเขา300 ยอดค่ะ
เราถึงที่นาเนนาตูแล้วนะคะ
เรารอเช็คอินอยู่ใช่ไหมคะลูก
พ่อกำลังเช็คบิลอยู่นะคะ แล้วหนูก็มานั่งรอที่ชิงช้า
<laughs>
ยาหยีพาเที่ยวเราพามาที่ลาเอนาตูนะคะวันนี
เป็นที่พักที่สองของเราของทริปนี้ใช่ไหมคะ
้ ใช่นะคะ
อ้าวพาเข้าไปชมบ้านพักหน่อยค่ะ
นี่คือเป็นสระว่ายน้ำ indoor นะคะ
เป็น indoor อยู่ในที่พักเลยเหรอคะ โอ้โห
แล้วนี่คือที่นั่งนะคะไว้กินข้าว
อ๋อ ไหนพาไปชมห้องสิคะ
นี่คือห้องนอนของเรานะคะ
นี่คือห้องนอนหนึ่งนะคะ
ใช่ค่ะแล้วตรงนี้ก็มีโต๊ะแต่งหน้าด้วย
สวยมาก จะแต่งเป็นแบบไม้ๆธรรมชาติมากเลยนะคะ
แม่อาจจะชอบมากเลย แล้วนี่คือตู้เสื้อผ้าทำไมเล็กจังเลย
เป็นที่แขวนเฉยๆลูกไหนดูห้องน้ำสิ พาไปดูห้องน้ำสิ ห้องน้ำใหญ่ไหม
ก็เล็กเหมือนกันนะแต่ว่าก็ใหญ่
โอ้ แต่ห้องน้ำทำสวยมากเลยลูก
มาดูที่อาบน้ำกันเถอะโอ้โหทำไมที่อาบน้ำมันเล็กนิดเดียว
โอ้ อ้าว
ไปพาที่ห้องนอนห้องที่สองนะคะ
โอเค
โอ้ยก็ทำไมอยู่
เป็นบันไดวนนะครับ
อีกลัว
ไม่ต้องกลัว
ห้องนอนห้องที่สองนะคะ คือที่นั่งเล่นกับที่นั่งกินข้าวด้านบนนะคะ
สวยงามมากครับ
พ่อ
อันนี้คืออะไรคะ
ดูดิ ดูสิคะ
ไหนพาเข้าไปดูดิ คืออะไรคะลูก
โอ้ my god โอ้ยมีที่แต่งตัวด้วยอ่ะ
ไหนเปิดไปดิ เปิดประตู ประตูเปิดไปไหนเนี่ย
อะไร
โอ้ ประตูสามารถเปิดออกมาด้านนอก
โอ้
เพื่อเดินไปห้องอาหารตรงได้เลยนะครับ โอ้ ดีมาก ดีมาก
ห้องนอนสองนะคะ สวยมากค่ะ แล้วประตูนี้มันออกมาจากอะไรอะ ประตูนี้
ประตูนี้น่าจะเป็นห้องน้ำป่ะลูก
มันเปิดไม่ได้คือห้องนอนสองนะคะ เป็นยังไงคะวิ
โอ้สวยมาก
ทำคอมเมนต์10 ถึง 1ค่ะนะคะ
เป็นจุดชมวิวเลยนะคะ สามารถนั่งจิบกาแฟชมวิวตอนเช้าได้เลย
แล้วก็ถ้าชอบห้องนอนนี้สุดๆก็ทำคอมเมนต์เป็น100ได้เลยนะคะ
ค่ะ อะไรอะคะ
นี่คือห้องน้ำนะคะ ถ้าชอบก็ทำคอมเมนต์เหมือนกันก็ได้นะคะ
โอ้โห ห้องน้ำของห้องนอนสองใช่ไหมคะ
นี่นะคะเหมือนกับแบมบูนะคะ
สวยงาม อ๋อ สวย
ขวดน้ำ
อาบน้ำไปนี่ชมวิวไปเลยนะคะ ชมวิวทะเลไปเลยค่ะ
นี่นะคะ แล้วตรงซิงก์ก็เป็นที่ชมวิวเหมือนกันนะคะ แล้วนี่คือถุง ที่นั่งเล่นของเรานะคะ
หน้าห้องเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะมีหนึ่งสองด้วยนะคะ
อะไรคะลูก
ที่นั่งชมวิวค่ะ
วิวสวยมากๆเลยครับที่นี่
แล้วก็มีมดเยอะมากเลยนะคะ
จริงป่ะคะ มด เยอะมาก วิวสวยจริงครับ
มีที่ให้นั่งชมชิวๆด้วยนะคะ
ดูทะเลใช่ไหมคะชมทะเลเอ๊ะแล้วใครเดินมาข้างหลังนั่นอ่ะ
ใช่ค่ะแล้วหนู แม่
อือหือ
แล้วหนูก็เจอหอยนี่ด้วยนะคะ
โอ้สุด
กระโดดปึ้ง
นี่
โอ้สวยจริงๆที่นี่
ชิวเลยเหรอ นั่งด้วย
อะไรอ่ะลูก
ดูสิคะ
โอ้ยเก็บหอยเต็มไปหมดเลย ชิลมากเลยครับโอ้
อันเล็กอันเล็กมันอยู่ข้างใต้ นี่
เออ
มีพวกอันเล็ก
อืม
เดี๋ยวหนูต้องไปล้างมันอ่ะ
โอเค สาวๆก็ชิลกันมากเลยเงียบสงบ บรรยากาศเหมาะกับการพักผ่อนจริงๆ
And look, I'm counting my shell.
โอ้ you got so many shells from the sea.
And I also got this clear special one.
Oh, I see.
It's rainbow.
Beautiful.
When you put it in the sun, it's rainbow. When you put it in the water, it's clear.
How do you like this place?
I love it.
Oh, nice. Nice view from the swimming pool.
I also got these shells. I got so many.